สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Arika Style นะนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ทั้งเปิดกล่องรีวิวเคสนะคะ รีวิว MagSafe นะคะ และแล้วนะคะของที่กี้รอนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ รอเกือบเดือนเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Wallet นะคะ ที่เป็นติดแบบนี้ เออ นี่แหละคืออยากได้อยากได้เคสกับความเออ ไงกระเป๋าตังค์แบบนี้ใส่ card holder นั่นเองนะคะ ก็มาแล้วค่ะตั้งแต่เมื่อวานแต่เมื่อวานนั้นกี้มีความแบบเออออกไปข้างนอกมาแบบชิงนิ่งๆ ก็เลยไม่ได้อัดวิดีโอนะคะ ก็มาแล้วนะคะ ของเนี่ยส่งมาจาก Czech Republic นะคะเออประเทศ Czech Republic นะคะ เราจะมาดูกันกี้คิดว่าน่าจะส่งจากอเมริกาหรือจากอะไรเงี้ย เพราะว่า กี้รอเขาผลิตนานมากที่สั่งไปจากในเน็ตใช่ไหมคะจากเว็บ Apple นะคะ สอบถามมาเยอะมากจากเว็บ Apple นะคะ ก็รอนานมากเลย นานมากๆจริงๆ เพราะว่าเป็นที่นิยมนะคะ ก็ มาแล้วเราจะมาเปิดพร้อมๆกับเพื่อนๆแล้วแหละนะคะ อ๋อจะมีไกลๆทำไม และนี่นะคะก็คือ Leather Wallet นะคะ ที่เรารอมานานแสนนานนะคะอู้คือเนี่ยคือสิ่งที่อยากได้มากเลยอยากมาแบบแปะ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 เนอะปะคะเพราะว่าแน่นอนละเราเป็นผู้หญิงเนาะเราก็ต้องแบบมี card เยอะหรือผู้ชายก็ได้นะคะ อย่างที่ปกติแล้วนะกี้จะใช้ของ Chanel นะคะ เป็น card holder อันนี้นะคะ ก็ มันเอาพกโทรศัพท์ด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้พกเงินสดแล้วเราก็แบบพกแบบไปข้างนอกแหละแป๊บเดียวอะไรเงี้ยไปแค่นี้เองเนาะปะคะเออ แล้วแบบพอมันออกอันนี้มา คือมันเฮ้ย มันใช่ มันคือสิ่งที่เราตามหาคือติดไปด้วยกันเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็นี่ก็ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ ดีใจมากๆเลย นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> แกะยังไง เอ่ย แกะไม่ออกเลย แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถอดออกมาคือแบบ เฮ้ย ดูดีมากๆนะคะ ก็มีแค่กล่องแบบนี้ค่ะ แบบลูดๆออกมาเอานะคะ เห็นไหมเอ่ย ของกี้เป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากๆเลยอ่ะ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็มีแค่นี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ มีคู่มือ ไม่มีสติกเกอร์ด้วย เพิ่งผลิตเสร็จนะคะ โอ้ ช่างเขา นี่นะคะ โอ้โห ดู แต่กี้จะบอกนะคะว่าความที่เขาเป็นหนังเนี่ยนะคะ มันให้ความแบบเออ luxury นะ บอกไว้ก่อน เย็บอันเนี้ยเป็นเย็บเครื่องนะคะ ไม่ใช่เย็บมือนะคะ ถ้าเป็นเย็บมือจะเป็นอีกแบบนึงนะคะ อันนี้เป็นเย็บเครื่อง แต่ว่ามีการย้ำด้ายนะคะ เห็นไหม จะมีการย้ำด้ายแบบนี้ด้วยนะคะ ถือว่าเย็บแบบ high-end เหมือนกันนะคะ เหมือน แอเมส เลยก็จะเย็บแบบ แบบนี้นะคะ เย็บย้ำตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ความพัสดุ ความพัสดุ ความ ความสัมผัสอะค่ะ ค่อนข้างที่จะ ให้ความรู้สึกแบบ high-end ให้ความรู้สึกแบบแพงนะอะไรอย่างเงี้ยหนอปะเออ โอเคนะกี้ชอบมากๆเลยอ่ะ แล้วก็มีตัวนี้เนาะ ให้ดึงคาร์ดขึ้นแบบนี้ ไม่ดึง ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น เดี๋ยวจะลองใช้เล็บ อ่ะ ง่ายเลยค่ะ ไม่ต้องกดมากแค่แบบดันออกมาก็ออกมาแล้วแบบนี้ โอเค เพื่อนๆ ดูดีมากนะคะ สีสวยมาก นี่ ให้เพื่อนๆดู แล้วก็มีโลโก้ตรงนี้นะคะ แล้วน้ำหนักเบานะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้แบบอะไรเลย ดีมาก เฮ้ย เดี๋ยวเรามาลองติดกันไหม แบบ อ๋อ ได้ โอ้ เท่ โอ้ ได้นะ ดูนี่ แล้วแบบ ลองแปะข้างล่างด้วยนะ รอก่อน ไง มีความ มันเตือนนะคะ นี่ มันก็จะเป็นรูปทรงของเจ้า Pocket นะคะ แล้วก็แปะเข้าไป ปุ๊บ แล้วก็ขึ้นแบบนี้ เห็นไหม เออ ถือว่าดูดีมากๆเลยนะคะ เนี่ย แล้วแบบพอเราไปไหนใช่ไหม เราก็แบบติดอย่างเงี้ย อย่างผู้หญิงเราก็ใส่กระเป๋าใช่ไหมคะ ใส่กระเป๋าไปได้เลย อย่างผู้ชายเราก็เฮ้ยแมนๆ เตะบอลใส่กางเกงอะไรเงี้ยค่ะ หลายคนน่ะ กี้ไปดูมานะแบบ เออ มันชอบหลุดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหรอปะ ก็เวลาใส่ลงไปในกางเกงยูก็เปิดกระเป๋ากางเกงยูหน่อยนึง แล้วยูก็ใส่มันลงไป เข้าใจปะ มันจะได้แบบไม่ไปขูดแบบนี้นะ มันก็กระเด็นออกมา นะ มันก็ต้องคิดได้นิดนึงนะคะ แต่ว่าโอเคเลยอะ เฮ้ยดูดีเนี่ยแหละ กี้โดนฝรั่งตกมาแบบ กี้ไปดูเขามาใช่ไหมแบบ เฮ้ย อยากได้เคสกับอยากได้อันนี้ <laughs> รู้ป่ะโทรศัพท์อะกี้ได้มา กี้ไม่ได้ใช้เลยนะ กี้ยังใช้เครื่องเก่าอยู่เลย แล้วกี้ได้ครบแล้ว เดี๋ยวกี้จะได้ ได้เลิกใช้โทรศัพท์สักทีนึง ดีใจมากๆเลย แต่เรามาลองใส่ ใส่คาร์ดกันดูดีกว่า ตัวนี้ อันนี้มันก็จะใหญ่กว่าใช่ไหม เราต้องมาคอยกังวลว่า เออ เราจะใส่ อุ๊บ เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ ก็กี้จะลองใส่ เอ่อ ใส่คาร์ดลงไปดูนะคะ ก็โอเคนะ ดูดีแล้วก็แบบ ยังไง เออ ยังไง นะคะ ก็จริงๆแล้วอ่ะ กี้ว่าน่าใส่ประมาณสักสามใบน่าจะโอเคนะ กี้ก็จะใส่แค่บัตรเครดิตหนึ่งใบนะคะ Führerschein หนึ่งใบก็พอแล้ว เพราะว่าเราใช้แค่บัตรเนาะ แล้วเราก็ใช้แค่ เอ่อ Führerschein คือ คือใบ ใบขับรถ ใบขับขี่นะคะ อีกหนึ่งใบก็คือพอ นะคะ ดูดี เลิศอ่ะ กี้จะบอกเลยนะคะ สำหรับว่าแบบ คนที่แบบว่าอยากจะได้ความแบบ รักชูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ มีเป็นแบบสไตล์ชอบความหนัง ชอบความสี เฮ้ย กี้บอกเลยนะว่า กี้แนะนำดูดีมันดูดีไหม ดูดีมากอ่ะ ไม่ต้องพกกระเป๋าแยกแล้วอ่ะ คือ เนี่ยคนเท่อะ แล้วแบบดูข้างหลังคือแบบ เฮ้ย iPhone สิบสอง นะยูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือว่าความสะดวกสบายแบบแค่นี้คือพอแล้วเวลาแบบเราออกไปซื้อของเล็กๆน้อยๆแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะถือแค่นี้ก็คือไปได้แล้วมันก็ติดกันมันแน่นนะคุณมันไม่ได้ออกง่ายๆเลยนะเวลาก็ต้องแบบแงะนิดนึงอ่ะ แล้วดูเสียงเขาดิแบบมันก็ดังอ่ะ นะ ดูดีมากเลยนะคะ โอ้ โอเค ก็และแล้วนะคะกี้ก็ทำความฝันของกี้สำเร็จนะคะกี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่แบบ <laughs> ตามมาตั้งแต่ตอนที่เปิดกล่องแล้วว่าเอ้ยได้ยังได้ยังได้ยังได้แล้วนะคะรอนานอยู่เหมือนกันเกือบเดือนนะคะแล้วก็ได้มาแล้วคือชอบมากแต่กี้ขอดมกลิ่นได้ปะแต่กี้อยากดมกลิ่น อืม กลิ่นของตัวนี้ค่ะก็เป็นกลิ่นแบบ luxury นิดนึงนะคะเป็นกลิ่นหนังแท้เลยนะคะเออดีอ่ะ เป็นกลิ่นหนังที่หอมนะคะแล้วก็เย็บมาสวยสวยมากเลย กี้ชอบนะเขาเก็บงานดีมากยานงยาแนวก็คือแบบเลิศ ให้ความแบบเออ luxury ดีอะค่ะใช่ตอบโจทย์กี้มากๆเออกี้ดีใจแล้วกี้จะได้ใช้สักทีหนึ่ง โอเค แล้วเวลาติดเข้าไปมันติดแบบนี้ได้ปะ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้แต่ว่าติดให้มันลงล็อกนะคะมันจะได้แน่นๆเนี่ยคือแน่นมากนะ อันก็ไม่ออกนะคะถ้าเราดันอย่างเงี้ยถ้าเราแบบ เออแรงๆก็จะออก อ่า เอาละค่ะก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบ Apple แล้วก็แบบว่าอยากอะไรพกพาสะดวกนะคะกี้ก็แนะนำนะคะให้ซื้อแบบนี้กี้ว่าเท่กี้ว่าได้สีนี้เลยนะคือแบบผ่านมากแล้วก็พกอะไรก็ระวังหน่อยเวลาจับเวลาใช้ก็ระวังเพิ่มขึ้นนะคะถึงแม้ว่าเราจะถ้าเราเลินเล่อเข้าใจไหมถ้าเราเลินเล่อถ้าเราไม่มีสติไม่ว่าคุณจะพกแบบไหนพกกระเป๋าตังค์แล้วถ้าคุณไม่มีสติ มันก็สามารถหายได้เหมือนกันนะดังนั้นใช้อะไรก็ต้องมีสติกำให้เล็บกำให้เก็บกำให้หมดกำให้เรียบร้อยเช็คของนะคะแล้วก็มันจะได้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับเราเออจริงๆจริงๆชอบมากๆสำหรับคลิปนี้กี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กี้ด้วยนะคะสาวก Apple ทั้งหลายขอบคุณที่รับชมค่ะเลิศบาย